พวกเราไตรมิตรใจจิตมีศรัทธา ตั้งหน้าศึกษาหาวิชาใส่ตน การเล่นการเรียนยากอย่างไรไม่บ่น เราอดเราทนเพื่อความเจริญไกล การกีฬาไตรมิตรจิตสว่าง
วิชาที่อาจารย์สอนเนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ มีเนื้อหาการสอนเป็นอย่างไรบ้างและมีการใช้สื่อการสอนอะไรบ้างครับ
ในช่วงนี้ครูก็สอนหลายวิชานะแต่ว่าจะสอนวิชาเคมีม.4 วิชาเคมีม.5 วิทยาศาสตร์พื้นฐานม.1 สอนทั้งหมด3วิชา3ระดับนะแต่นี่จะให้ตอบในรายวิชาของวิชาเคมีในวิชาเคมีเนี่ยก็จะมีสื่อที่เป็น PowerPoint นะ แต่ครูไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่หรอกเพราะว่า PowerPoint นี่บางครั้งเนี่ยฉายหน้าจอแล้วนักเรียนเนี่ยจดไม่ทัน จดไม่ค่อยทันแล้วพอไม่ทันหนึ่งคนแล้ว พอเปลี่ยนหน้าจอไปแล้วก็เปลี่ยนไม่ค่อยได้เพราะบอกว่าไม่ทันไม่ทัน ครูก็เลยชอบที่จะใช้วิธีการจดบนกระดาน นะสลับกับการใช้ PowerPoint นะแล้วก็ ช่วงใดที่มีการทดลองก็จะให้นักเรียนเนี่ยทดลองในเวลาที่นักเรียนทดลองขณะทำการทดลองเนี่ยจะมีบางกลุ่มเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบ คือทำเป็น Movie Maker ก็คือถ่ายรูปขณะที่เพื่อนๆทำการทดลองอยู่ นะคะแล้วก็ให้นำรูปพวกนั้นน่ะไปทำเป็น Movie Maker ใส่เพลงลงไปตามที่นักเรียนชอบใจ เสร็จแล้วพอปลายเทอมเราก็จะมาฉายร่วมกันนะคะก็จะมีหลายการทดลอง มีหลายการทดลองมากเลยนะคะ
ครับอาจารย์คิดว่าสื่อการสอนเนี่ยมีความจำเป็นต่อการสอนการเรียนการสอนมากน้อยแค่ไหนครับ
สื่อการสอนนี่มีความจำเป็นนะแต่ว่าอยากจะให้ใช้แบบหลากหลายไม่ใช่ว่า PowerPoint ตลอดทั้งเทอมอะไรเงี้ยไม่ใช่อาจจะมีจดบ้างจดบนกระดานบ้างเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่เป็นการคำนวณนะแล้วก็สลับกับ PowerPoint สลับกับการทดลองนี่บางช่วงอย่างเทอมที่2นี่ครูก็จะใช้บทเรียนสำเร็จรูปเพราะว่าบทเรียนสำเร็จรูปเนี่ย มันเป็นการแบ่งเนื้อหาออกเป็นหน่วยย่อยๆเล็กๆแล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะศึกษาด้วยตนเองได้แล้วก็มีแบบฝึกหัดที่ว่านักเรียนสามารถทดสอบความรู้จากการอ่านเนี่ยว่าตอบคำถามได้ถูกต้องไหม ก็จะใช้เป็นบทเรียนสำเร็จรูปด้วย
ครับ สื่อการสอนที่อาจารย์ใช้อยู่ในปัจจุบันนักเรียนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้ก็น่าจะถามจากนักเรียนนะแต่ส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนน่าจะชอบจดนะครูว่าเพราะว่าไม่ค่อยจะโวยวายอะไรเท่าไหร่ แต่เป็น PowerPoint นี่จะชอบโวยวายว่าไม่ทันไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะ
ครับและอาจารย์คิดว่าอาจารย์อยากได้สื่อการเรียนการสอนรูปแบบไหนเพื่อทำให้การสอนของอาจารย์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ก็อยากได้หลายๆหลายๆแบบสลับกันไปนักเรียนจะได้ไม่เบื่อหน่ายอีกอย่างหนึ่งมีการทดลองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งดีเพราะว่านักเรียนจะชอบการทดลองได้เล่นแล้วก็ทดลองแล้วก็จะจำได้แม่นกว่าที่จะเรียนแต่ทฤษฎีแล้วก็แลบแห้งอะไรเงี้ย นะแต่ส่วนใหญ่ครูก็อันไหนที่มีการทดลองครูก็จะทดลอง
ครับก็ วิชาการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มีการใช้สื่อประกอบการสอนอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ที่สอนในเทอมนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของธาตุแล้วก็สารประกอบค่ะซึ่งถ้าเรื่องธาตุและสารประกอบเนี่ยก็จะต้องมีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปธรรมเยอะๆเพราะว่าในเรื่องธาตุและสารประกอบเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรียนตามในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นมโนมากเกินไปเรื่องที่อยู่ในจินตนาการมากก็เลยต้องมีการใช้สื่อเพื่อเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เรื่องนี้ ดูมีภาพมากขึ้นค่ะ
ครับแล้วก็ พี่คิดว่าสื่อการสอนเนี่ยมีความจำเป็นในการสอนมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะสำหรับเรื่องสื่อการเรียนการสอนจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นสำหรับทุกๆวิชาแล้วก็ในวิชาเคมีด้วย หรืออย่างเช่นในเรื่องของที่พี่สอนอยู่ที่เป็นเรื่องธาตุและสารประกอบเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้สื่อการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็น PowerPoint สื่อ PowerPoint หรือไม่ก็อาจจะเป็นสื่อที่เป็นแบบจำลองอะตอม หรือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนรูปแบบอื่น มีความจำเป็นมากค่ะสำหรับวิชาเคมีแล้วก็วิชาอื่นๆค่ะ
ครับ แล้วก็ สื่อการสอนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นสื่ออะไรครับแล้วก็นักเรียนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับตอนนี้นะคะที่ใช้สื่ออยู่ตอนนี้ก็จะมีสื่อเป็น PowerPoint เป็นสื่อการเรียนการสอนที่เป็นสื่อหลักอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็จะมีอย่างอื่นเช่นอย่างเป็น Future Board แล้วก็เป็นพวกสื่อแอนิเมชันก็จะมีความสำคัญแล้วก็ที่จะใช้อยู่ตอนนี้ที่จะใช้เยอะเลยก็คือเป็น PowerPoint กับสื่อแอนิเมชันค่ะ
นักเรียนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้นะคะสำหรับโรงเรียนนี้ สื่อการเรียนการสอนเนี่ยถ้าเป็นสายวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นนักเรียนห้องวิทยาศาสตร์นะคะจะให้ความสำคัญบ้างแต่ถ้าเป็นนักเรียนที่เป็นสายศิลป์ภาษาหรือว่าศิลป์คำนวณเนี่ย ยังจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าการใช้สื่ออื่นๆเข้ามาช่วยเสริมเพื่อให้นักเรียนมีความสนใจมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ จะถามว่าพี่เนี่ยอยากได้สื่อในรูปแบบใดครับเพื่อมาช่วยในการสอนของพี่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
สำหรับสื่อที่ต้องการตอนนี้ค่ะจะเป็นพวกสื่อที่เป็นสื่อแอนิเมชันเพราะว่าสื่อแอนิเมชันที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้มันจะเป็นสื่อที่มาจากต่างประเทศหรือว่ามาจาก YouTube หรืออะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษถ้าเรามาเปิดสำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะใช้ได้ผลบ้างแต่ว่าจะมีแค่บางกลุ่มที่สามารถจะรู้เรื่องกับอีกบางกลุ่มซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เรื่องค่ะก็เลยต้องการสื่อที่ดูแล้วค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นภาษาไทย ค่ะ
น้องคิดว่าสื่อการสอนเนี่ยมีส่วนช่วยในการเรียนของน้องมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สื่อการสอนก็มีส่วนช่วยในการเรียนมากเลยครับเพราะว่าบางครั้งอย่างเงี้ยการเรียนแบบธรรมดาแบบ คืออ่านจากตำราอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจ ครับก็คืออย่างสื่อที่เคยใช้กันมาก็คือเดิมคือจะเป็นครูอธิบาย หลังจากนั้นคือการพัฒนาขั้นต่อมาคือการให้โจทย์จากกระดานครับก็โจทย์จากกระดานแล้วอาจารย์อธิบายก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มความเข้าใจและถ้าอย่างปัจจุบันคือมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยคือมี PowerPoint มีสไลด์ อย่างแล้วก็มีพวกแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ยครับก็จะเป็นการช่วยแบบทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นทำให้เราเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มขึ้นครับ
แล้วน้องล่ะครับ
อ๋อก็ดีนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งดึงดูดที่ทำให้เด็กแบบว่าเข้าใจอะไรง่ายขึ้นแล้วจดจำง่ายขึ้น
ครับ แล้วก็จากที่อาจารย์เนี่ยนำสื่อเข้ามาใช้ช่วยในการสอนเนี่ย ทำให้น้องๆเนี่ยมีความเข้าใจเนื้อหาการเรียนมากขึ้นหรือเปล่าครับ
มีส่วนช่วยมากเลยครับ อย่างสื่อที่อาจารย์ใช้ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นในรูปแบบของการทดลอง ครับ การทดลองคือเหมือนการที่เราได้ลงมือทำจริงๆ สื่อก็คือชุดการทดลองที่เราได้ลงมือทำจริงๆทำให้เราเข้าใจในเนื้อหานั้นแบบ มันไม่ใช่แค่การท่องจำมันคือความเข้าใจที่เราได้ทำจริงๆเราทำเป็นเราทำได้ครับ สื่อมีส่วนช่วยตรงนี้มาก
ครับ แล้วก็ ความน่าสนใจของสื่อที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหรือว่าอยากให้มีการแก้ไขปรับปรุงอะไรบ้าง
ก็สื่อที่มีปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ทำให้เด็กเข้าใจง่ายขึ้น แต่ มันก็จะแบบว่ามัน ดู เรียบง่ายอย่างนี้ไปหน่อยหนึ่ง คืออยากให้แบบมีจุดที่เด็กสนใจดึงดูดเด็กให้เข้าไปในเนื้อหามากขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับแล้วก็ สื่อการสอนที่น้องๆอยากได้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
สื่อการสอนที่ผมอยากได้คือ สื่อที่นักเรียนมีส่วนร่วมด้วย คือไม่ใช่แค่ว่านักเรียนเป็นคนรับอย่างเดียว คือต้องมีการตอบสนองทั้งสองฝ่าย ทั้งครูที่ผู้สอนซึ่งใช้สื่อนั้นต้องมีการส่งข้อมูลมาถึงเด็ก และเด็กก็ต้องมีการตอบสนองกลับว่ามีความเข้าใจมากหรือน้อยแค่ไหน เป็นการเรียนรู้ทั้งสองฝ่ายครับ
แล้วน้องล่ะครับ
ก็อยากให้มีก็อยากให้แบบมี ร่วมกันทำ ก็ดีครับเพราะว่าแต่ว่า มันจะวุ่นวายหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ก็คือถ้าเกิด ช่วยกันระหว่างครูกับนักเรียน ในการทำสื่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ช่วย นักเรียนกับครู ได้รู้เนื้อหาอะไรมากขึ้น
เราขอทูลเถิดให้ยิ่งใหญ่ไพศาล ลูกไตรมิตรแผ่วงวานไปทั่วไทยชโยชโย